พี่น้อง เบิ่งบักอือสีทองยายภาดาก็ดูพี่น้องบ่ได้มาโดนมือแล้วพี่น้องมึงก็ดูล่ะ นี่ เหลืองงามหน่วยใหญ่แล้วจ้า คือสิเกอะกายกินแล้วพี่น้องเสียไว้ทำพันธุ์พี่น้องเนาะ นี่ นี่ อันนี้กินได้อยู่จ้านี่ หน่วยท่านใหญ่ ถ้าหน่วยใหญ่แล้วมันบ่แซ่บพี่น้อง ยายก็สิเก็บเอาสองหน่วยนี้ไปต้ม ไปแกงใส่เห็ดเนาะพี่น้องเนาะ อืม เก็บหน่วยนี้หน่อยนี่ ไปใส่แกงเห็ดบ่ มันจังสิแซ่บ นั่นไหมพี่น้อง หน่วยนี้หน่อยเพื่อนเห็นไหม นี่ เอาใส่ตาพี่น้อง จะลองเอา เก็บหน่วยนี้หน่อยเพื่อนไปใส่แกงเห็ด มันจังสิแซ่บ นี่ ลองออกจาก จากสองหน่วยพี่น้อง เดี๋ยวเสียไปใส่แกงเห็ด เอา ติ๊บ ของหน่วยนี้หน่อยพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเลาะ ใส่ตาจ้ะ สิพาเลาะเบิ่งสวนพี่น้อง อ่าผักหอมป้อมยายเนาะ เก็บผักหอมป้อมพร้อมพี่น้อง หอมป้อมหอมผักชี ผักชีหอมป้อมแล้วพี่น้องนี่ นี่เป็นดอกแล้วพี่น้อง กำลังเป็นดอกพี่น้อง มาเก็บกัน นี่ เก็บไปใส่ ก้อยเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ต้นหนึ่ง นี่จ้ะ ปลูกทิมไว้พี่น้องเอ้ยบ่มีเวลามาเบิ่งค่ะพี่น้อง เนาะ เก็บไปใส่ ก็พอได้กินจ้ะพี่น้อง ปลูกทิมไว้ก็พอได้กินเนาะพี่น้องเนาะ อืม นะ เด็ดบ่ได้ เห็นไหมพี่น้อง อืม พอได้กินจ้ะ ดี อ่าแม่นไปซื้ออยู่ร้านไทยก็บ่ได้ผักสด คือเราปลูกกินเองพี่น้อง อ่ะผู้ใดเบิ่ง หมากอัน เขือเทศยาย เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่พี่น้อง อันเนาะ เบิกเขือเทศ กะ ถืออากาศเย็นเพิ่นกะสีนี่เนาะพี่น้องหน่วยกำลังงามจ้ะ เก็บไปใส่ตำบักหุ่งอยู่พี่น้อง <coughs> เก็บไปใส่ตำบักหุ่งก่อนพี่น้อง